สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะ มื้อนี้เขาดงบ้านผือเด้อค่ะ ออกล่าตามล่าหาเห็ดไปใช้บ่ได้ดอกพี่น้อง อยู่แต่ในดงบ้านผือนี่ล่ะค่ะ แต่ยังว่าล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปเมืองไปหลุนกันว่ามื้อนี้หนุ่ยสิหมานบ่หมานเด้อพี่น้องเด้อไปสองดอกแหลกแหกหมานเห็ดผึ่งเขากำพี่น้อง หวานจ่อยๆได้นี่เห็ดตัวนี้นี่ โอ้หมานแล้วพี่น้องยางมามาพอต้นอีทือ อุ้ย นี่ อุ้ยหอม หอมคือคานี่ อืมเดี๋ยวยางหาอีกก่อนพี่น้องพี่น้อง เห็นอีกละ บอจง เก็บเลย อืม อุ้ยหอม เห็นอีกอยู่นี่
นี่ล่ะป้าไปคนอ่อน
เออ วันนี้พา ยายเขามานำเด้อค่ะยายเราอยากเขามาประพาสป่าบ้านผือ โอ้พี่น้อง อุ้ยทางในไหม อุ้ยขายเขาขายมาละสิบบาทพุ่นเด้อครับลูกพี่นี่ นี่ ได้หน่วยบ่ขาย อุ้ยทางใน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ขออนุญาต บ่ได้เฮ็ดกับได้อีทื่อละมื้อนี้ พี่ กินมันสิคือลำคานี่ล่ะค่ะ ถ้าไผเคยกิน ปอดดงมันตัวนี่ ดงดงดง เก็บก่อนเฮ็ดบ่ทันได้พอดอกได้อยู่สองดอกแรก เท่ากว่าเจ้าของอยู่ <laughs> นี่ค่ะ หาไปนำกันเลยพี่น้อง คือคานี่แหละ แซ่บ หนุ่ยสิมักกินเด้อ เพราะว่าหนุ่ยมีความรู้สึกว่ามันหอม อืม หาดอกใหญ่พี่น้องโอ้ย มันถือฝน แกงแสบคือกันเด้ออีนี่ ใส่กระตาเลยเอิด หลุมง่ายถ่องปางงางพี่น้อง ไปล้างออกก็ได้กินแล้วนี่ พี่โถโอ้ย ดอกใหญ่ขาใหญ่พี่น้องนั่นนั่นนั่นยางไปมึงน้ำกันเลย นี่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  นี่ก็แม่นเด้อค่ะนี่ คืออยู่ทรงนี่ คือประกันอยู่ทรงนี้ เอ้าขึ้นมา อีพออืมเอ้าเด็กหน่อยเบบี ไปนำกันเลยนี่ค่ะพี่น้อง โอ้ยดอกใหญ่ดอกงาม อ๋อติโถ นี่ออกในหลุมเด้อค่ะ บ่ถมหลุมมันก็ออกในหลุมยังสิละ ไปค่ะหาต่อก่อนนี่ยะพี่น้องยะ อู้งามแท้ อ๋อ เฮ้อโกบักใหญ่อู้หัวหลุดไปค่ะเฮ้อพี่น้องเห็ดหลุมเอาจังไดนี่มันนี่แหละมากลอีนู่นเราบ่พากันถมหลุมหอกก็เกิดในหลุมห่วยอู้ติดเหงาใหม่เอาดอกเห็นคนปาดขาแสดงว่ามีคนเขามาเก็บแล้วได้นี่พี่น้องเห็ดนี่อืมเฮ็ดสะอ้อนเฮ็ดตั้งสะอ้อนเฮ็ดตั้งหมูมึงยะอุ้ยแต่มันใหญ่อืมน้ำมันอยู่ข้างในเลยอืมตัดมาแล้วก็น้ำมันออกเห็นไหมเนี่ยนี่ยามเวลาเราหลงป่าเราก็กินน้ำจากเห็ดตั้งหมูนี่แหละนี่เห็นบ่คะเอาไปต้มเด้อค่ะไปต้มแล้วก็เอาไปประกอบอาหารได้เวลาหลงป่าเราจะไม่เป็นไรนะคะเราจะไม่ตายเพราะว่าเราจะมีน้ำจากเห็ดตังหมูกินนะคะพี่น้องหยุยๆดีเนาะอ๋อพี่น้องมาพอเห็ดข้าวแป้งอีกเห็ดข้าวแป้งนี่ว่าเห็ดดินเด้อพี่น้องเด้อมึงค่ะนี่สองดอกดอกนึงดอกนึงนี่ก็อีกดอกนึงสองดอกพี่น้องนี่ดอกนึงอุ้ยว่าแต่สิบ่ได้อีหยังพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นี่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 อีกดอกนึงนี่ฮอดป่านแล้วพี่น้องจากนี้ก็คือสิแกงเห็ดกินล่ะค่ะไปค่ะเดี๋ยวเห็ดล้างเห็ดกันเด้อจ้าล้างเห็ดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ค่ะส่วนนี้พริกแกงก็ตำแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวสิแกงให้มึงก่อนสิแกงนะคะเดี๋ยวหนูสิบอกว่าหนูอยากสิขอบคุณคุณยายคนหนึ่งเด้อค่ะหนูพ้อกันในดงเราเห็นหน้าปั๊บเราก็ทักหนูมาทันทีแล้วว่าสาวนุ้ยหาเฮ็ดหยังเราว่าก็เลยคุยกันไปเราบอกว่าเดี๋ยวยายสิฝากเงินมาให้พ่อใจพ่อใหญ่จัดเปิดกินขนมเราว่าหูยพี่น้องขนลุกยาบเลยรู้สึกดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มใจที่มีคนคิดฮอดบักจัดเปิดเนาะกะก็ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องขอบคุณคุณยายเด้อค่ะเด้อจั่งใดก็สิได้พ้อกันดูอยู่ดอกเพราะว่ามันเป็นดงที่คุณยายเลาชอบมาเนาะค่ะแล้วหนุ่ยก็มักสิไปดงนั้นคือกันเลาก็มากับกับสามีเลาเนาะค่ะสองคนเลาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณยายคือเก่าล่ะพี่น้องตำพริกแห้งหอมแดงใส่ลงไปเลยค่ะ เอาตามความมักเราเลยเฮ็ดกับข้าวมันบ่มีถูกบ่มีผิดดอกพี่น้องเอ้ย แล้วแต่เราอยากเฮ็ดแบบใดเราก็เฮ็ดเราอยากกินแบบใดเราก็ใส่ นะคะผักเผือกอิหยังพวกนี้ก็คือกัน บ่มีอันใดถูกบ่มีอันใดผิดเด้อค่ะต่อไปก็ปรุงรสปรุงรสนำพ่อใหญ่ซูนำรสดีนำหยังพวกนี้ไปคือกันใส่เห็ดลงไปเลยพี่น้อง เห็ดที่เราหาได้มื้อนี้เด้อค่ะ ก็ <coughs> บ้านๆง่ายๆนี่ล่ะค่ะบ่ได้มีพิธีรีตองหยังเห็ดผึ้งไตไก่ที่ได้มามื้อนี้สิบ่ได้มีการต้มก่อนเด้อค่ะ ถ้าขม <coughs> ถ้าขมเขาสิขมอยู่แค่ขาเด้อค่ะ ขาเขาจะขมนิดๆนะคะ เห็ดผึ้งไตไก่ เห็ดขาว แล้วก็เห็ดผึ้ง ข้าวก่ำนะคะแกงรวมกันไปเลยมื้อนี้ นี่ก็จะไปกินอยู่ป่ามันพู้นล่ะพี่น้องเพราะว่ากำลังปลูกมันอยู่ ใบบักขามก็ใส่ลงไป ไปเก็บได้ส้มป่อยก็สิใส่ส้มป่อยนำเด้อพี่น้องแล้วก็จะยอดผักอีถก โอ้แซ่บเบิดเท่านั้น นี่ปรุงรสไปแล้วเด้อค่ะด้วยน้ำปลาแดก แล้วก็พ่อใหญ่ซูนะคะใส่ตามเรามักเลย พี่น้อง แบบลาวๆนะคะ ปกติเห็ดผึ้งไตไก่ได้มายามใดก็แกงแต่แบบ ใส่กะทิมื้อนี้สิแกงลาวๆสดน้ำร้อนๆมึงเด้อค่ะ อืมมีฮอดผักคะด้วยพี่น้อง ไปเก็บมาจากสวนหม้องหนึ่งเริ่มเดือดแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยลองซิมไปแล้วหนึ่งน้ำมันโอ้นัวคัก แกงเห็ดผึ้งไตไก่หม้อแรก ของปีเด้อค่ะ อืมแซ่บมาก เขาก็พากันเก็บเห็ดปวกอะพี่น้อง <laughs> ท่านเดี๋ยวไปหาเก็บนำเขาอยู่ ซิมอีกสักรอบสิ มีแห้งดี ใส่ผักอีตูลงไปมัน เจ๊จะมีลูกโดดสิเลิศมากเลยพี่น้อง อืมสุดเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ยเสร็จแล้วค่ะปิดแก๊ส คลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้ล่ะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะอย่าลืมคอมเมนต์คุยกันเด้อค่ะพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้สาวหนุ่ยแหน่เด้อจ้าสวัสดีค่ะ